ก็หลายปีเหมือนกันค่ะ
ไปไปทำครัวงานบุญ
เลี้ยงฟรีหมดอ่ะให้ทาน
ทั้งงาน
จ้ะ
แล้วก็เหนื่อยไหม
มันก็มีความสุขอ่ะ
มีความสุข
ค่ะ
ที่พูดถึงคนนี้เนี่ย คนนี้มีบุญเยอะแต่ไม่เคยเบิกบุญมาใช้เลยโยม ไม่เคยเบิกบุญมาใช้เลยไปช่วยงานนะคะใครเขายังไม่ตื่นคนนี้ตื่นก่อน ใช่ไหมโยม
ใช่ค่ะแล้วก็วัดสะพังแสง นั่นเลี้ยงพระพันพระองค์
โยมมีบุญเยอะไม่จีอยากจะคุยกับคนมีบุญน่ะ
ไม่ไม่ลำบากอ่ะ
โยมไม่ได้เบิกบุญมาใช้เลยโยมมีลูกไหม
มี
โยมทุกข์กับลูกไหม
ทุกข์ค่ะ
ทุกข์ทุกข์เพราะโยมไม่เคยเบิกบุญมาใช้เลย โยมยิ่งมีบุญมากโยมยิ่งทำอาหารเลี้ยงคนเลี้ยงพระมากลูกโยม ลูกโยมก็เหมือนกับตกอยู่ในอบาย
เหมือนกัน
พูดจาอะไรกับโยมก็ไม่ให้เกียรติ
น้ำตาตกอ่ะ
คะ
พูดทีน้ำตาตกอ่ะ
น้ำตาตกเพราะโยมไม่เคยเบิกบุญตรงนั้นมาใช้
เหรอ
โยมต้องต้องโยมต้องอธิษฐานบุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนาอย่างที่หนึ่งหมายความว่าโยมไปทำทานน่ะ
ค่ะ
ทำอาหารถวายพระเป็นพันๆรูปเนี่ย ลูกรับบุญของโยมไม่ได้ ลูกเห็นโยมแล้วอยากจะพูดให้โยมเสียใจ เชื่อดเฉือนใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะมีลูกกี่คน
สามคนค่ะ
สามคนมีดีอยู่คนหนึ่ง
ผู้ชายผู้หญิงอะ
ผู้หญิงแต่ปากเสียนะ
คนที่สองอะดิ
ค่ะปากเสียพูดตรง
พูดพูดจาไม่มันไงอะพูดจาไม่เข้าหูเราเลยอะ
ค่ะ ถามว่าคนนี้มีบุญเยอะขนาดนี้ทำไมลูกเป็นแบบนี้เพราะไม่ได้เบิกบุญมาใช้
อ๋อ
เวลาที่โยมไปทำทานเงี้ยโยมต้องไปอธิษฐาน
มันไม่เคยเลย
ก่อนก่อนที่โยมจะฟ้าตะหลิวฟ้าอะไรมาทำเนี่ย แม่ชีอ่ะจะจะจะทำบุญนะแม่ชีต้องจุดธูปนะ
อ๋อ
โยมรู้ไหมว่าเคล็ดลับของการเป็นแม่ครัวแล้วทำให้ใจผุดผ่องอ่ะทำอย่างไร
อ๋อ
สมาทานศีลห้า
อ๋อ
แล้วแม่ชีก็สมาทานศีลให้กับไฟ คือดินน้ำลมไฟเนี่ย ทุกอย่างที่เราจะทำเนี่ย สมาทาน ถ้าเราเป็นถ้าเราสมาทานตัวเราเนี่ยเราจะกล่าวคำว่าไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงใช่ไหมคะ
อืม
แต่ถ้าเราสมาทานให้ธาตุเนี่ยเราตั้งนะโมเสร็จเราพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเมื่อทานทั้งสี่โมทนากสิณห้าแล้วอาหารที่ข้าพเจ้าทำออกไปทุก ข้าวทุกเม็ดนะคะข้าวทุกเม็ด อาหารทุกจานขอให้เป็นทิพย์ ขอให้ลูกข้าพเจ้าที่ เกิดจากข้าพเจ้าเนี่ยมีส่วนในบุญขอให้ลูกข้าพเจ้าอย่าปฏิเสธในบุญที่ข้าพเจ้าทำ ขอให้ลูกข้าพเจ้ามีความเห็นที่ถูกต้องนี่แม่ชีอธิษฐาน และขอบุญนี้เนี่ยส่งผลให้ลูกหลานบริวารอย่ามีความอดอยากเลย
นี่ไม่เคยพูด
ไม่เคยพูดต้องพูด
ไม่เคยพูดทำอย่างเดียว
โยมทำโยมยิ่งทำโยมก็ยิ่งไปไกลลูกโยมก็อยู่ในนรกภูมิ
ตอนนี้ลูกก็ทำบุญเหมือนกัน
ทำบุญแต่ก็ยังเถียงโยมอยู่
ใช่แต่น้อยลงอ่ะ
ค่ะโยมต้องทำอย่างนี้นะอันนี้อันนี้โยมคนนี้ให้ทำเป็นทานโดยที่พวกเราก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยใช่ไหมคะ เขาว่าคนให้บริสุทธิ์ เนี่ยโยมทำอ่ะบริสุทธิ์แต่ของที่เอามาทำอ่ะมันไม่บริสุทธิ์
อืม
โยมเข้าใจไหม บางอย่างเนี่ยแม่ค้าช่างไม่ตรง
ก็ไม่รู้อีกอ่ะ
เราไม่รู้ไง
ไม่เคยซื้ออย่างเดียว
เราไม่รู้
ไม่เคยต่อไม่เคยอะไรซื้ออย่างเดียว
ใช่เราไม่รู้ไงไม่ใช่ไม่ได้ว่าโยมโกงแต่เราเป็นคนทำแล้วทำไมเรายิ่งทำลูกเรายิ่งตกเราตกหล่น
อืม
แล้วเราไม่สบายใจ นี่นี่นี่เอ่อ วาสนาของบุญถ้าถามว่าบุญโยมขนาดไหนบุญโยมอ่ะเท่าพระปางแล้ว ทำเยอะค่ะใครไม่นอนใครนอนก็นอนไปก็ทำบุญที่จะทำแต่ไม่เคยอธิษฐานแต่นี้โยมจะอธิษฐานบุญที่โยมทำไปแล้วบุญยังไม่โมฆะ เวลานั่งนะคะ นั่งสมาธิเนี่ยให้ดูลมหายใจอย่างเดียว พอใกล้จะถอนเนี่ยให้อธิษฐานบุญใดที่ข้าพเจ้าเคยสะสมไว้ตั้งแต่อเนกชาติเลย ที่ส่วนที่เป็นบุญข้าพเจ้าขอใช้บุญนั้นวันนี้เดี๋ยวนี้จงส่งผลให้บุตรหลานบริวารรักใคร่สามัคคีและอย่าแตกแยก ขอให้บุญนี้ให้ข้าพเจ้าได้เจอกัลยาณมิตรที่ชี้ขุมทรัพย์แค่นี้พอ อย่า
นี่หนูก็ตั้งใจว่าหนูทำชาติก่อนกินเขาเยอะไงชาตินี้หนูทำเอาทำเอา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชาติก่อนเลยโยมโยมเกิดจากบุญนะ
ตั้งใจ เหรอ เหรอ หนูได้นึกเอาไว้ไงถามแม่ชีดูว่า ชาติก่อนกินเขาเยอะหรือเปล่าชาตินี้ทำให้เขาทั้งนั้นเลย
ไม่ไม่ใช่บุญ
เหรอไม่บอก
บุญของโยม
เหรอ
ถ้าไม่ใช่บุญของโยมนะโยมไม่ไม่ตัดสินใจที่ว่าจะทิ้งใครไปหรอกผัวโยมก็ไม่ธรรมดา
อืม
ใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะว่าเวลาโยมมาวัดเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าขัดเคืองใจ ไม่ชีพูดได้ไหม
พูดเลยค่ะ พูดได้เลย
สามีโยมพอโยมไปทำงานที่วัดเสร็จกลับมาเนี่ยโยมล้าอ่อนล้าหมดแล้ว เขาถามโยมไหมว่าสบายดีไหมอ่ะ
ไม่เคยถาม
ไม่เคยถามเขาอยากหลับนอนกับโยมไหม
อืมก็ไม่รู้กัน กลับมาเหนื่อยก็หลับแล้ว
เขาบ่นไหมพอวันรุ่งขึ้น
เขาก็ไม่เคยพูดเลยนะ
นี่กายโยมเป็นทิพย์แล้ว
อ๋อ
กายโยมเป็นทิพย์แล้วกลับไปตอนเขายังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ค่ะ
ยังอยู่เหรอนี่จะอยู่กี่วัน อยู่ถึงพรุ่งนี้อยู่ถึงอยู่อยู่ถึงพรุ่งนี้ให้มันเลยพรุ่งนี้ไปก่อนนะ
พรุ่งนี้ค่ะ
เพราะพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา พอ มะรืนนี้มะรืนนี้วันอะไรอ่ะ
วันพุธ
เรียกเขายังไงโยมเรียกผู้โยมผู้ชายยังไง
พี่ดิษฐ์
พี่อะไรนะ ฮะ
เรียกเขาพี่
พี่อะไร
พี่ดิษฐ์
พี่ดิด
เขาชื่อประดิษฐ์อ่ะ
อ๋อเรียกเรียกเต็มเต็มเลย
ปีเดียวกันหมดเลยอ่ะลูกด้วยหนูด้วยแล้วก็เขาปีลิง
เรียกพี่ดิดพี่ดิดมานี่มีอะไรจะคุยด้วย
<laughs>
อนุโมทนาเอาบุญให้พี่นะ
ค่ะ
ให้เขาได้รับบุญด้วย
แต่หนูไปบวชหนูกลับมาก็แบบนี้
ค่ะแต่ว่าต้องกอดด้วย
<laughs>
กอด ขอยืมหน่อยดิขอยืมหน่อย รู้ป่ะ สมมติว่าคนนี้เป็นพี่ดิด
ค่ะ
ยืน สมมติว่าคนนี้เป็นพี่ดิดโยมต้องทำให้เหมือนนะ พี่ดิด พี่ดิดชนะชนะบุปากนะ พี่ดิดยกมืออนุโมทนา อนุโมทนาก็แล้วก็ ไหวไหม ทำได้ไหมโยม
ทำได้
ทำได้นะ
ถ้าไม่ขัดใจก่อนนะ
อุตส่าห์มาเป็นพี่ดิดให้แล้ว อย่าขัดใจสิเขาจะได้ได้รับบุญ
ค่ะ
นี่ นี่เวลากอดอ่ะพี่ดิดแพ้ทางอยู่ตอนหนึ่ง นี่คอยดูข้างหลังนะ พอเข้าไปกอดเสร็จ พี่ดิดก็กอดด้วย มือทำงี้เลยนะ แค่นี้ล่ะครอบครัวโยมจะมีความสุขมาก
หนูจะทำตาม
ค่ะรู้สึกยังไงพี่ดิดรู้สึกยังไง
<laughs>
โอเคค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ